คุณกำลังฟังรายการ Sit and Observe ใน เย็นวันพฤหัสที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมี การจัดงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ 2567 จัดประจำปี นะฮะเอาประเด็นการขับเคลื่อน ความเคลื่อนไหวของภาคีเครือข่ายมา นำเสนอนะมาแลกเปลี่ยน แล้วก็มาปรับทุกข์กันนะครับ ใน แต่ละที่ก็อาจจะจัดกันไปต่างที่ต่างถิ่น ปีนี้จัดที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ Grand Ballroom มีห้องย่อยหลายห้องนะครับวันนี้ไม่ได้ฟังห้องไหนเป็นพิเศษแต่ว่าเดินไป เยี่ยมชมนะฮะ บูธต่างๆที่ก็จะมีพนักงาน ของกรมกองต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพครับมา ออกบูธนะครับจริงๆการออกบูธนี่จะว่า เนื้อหา น้อย ก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่า แต่ละที่เนี่ยก็จะเอาจุดขายจุดเด่น งานล่าสุดที่ทางกรมกองหรือว่าหน่วยงาน ต้องการที่จะนำเสนอนะฮะเอามา เป็น อะไรล่ะจุดขายแล้วก็เพราะว่าแต่ละคนเดินบูธเนี่ยก็ใช้เวลา ไม่เท่าไหร่นะครับงั้นก็ต้องมี ประเด็นนำเสนอที่มัน จับใจแล้วก็ สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ ตัวอย่างเช่นงานของสปสช.นะฮะงานเยอะมากเลยก็จะเอาทุกอย่างมานำเสนอก็คงไม่ได้นะครับ ก็ได้เจอกับคนเฝ้าบูธนะครับที่เป็นตัวจริงนะเป็นแอดมินนะฮะมา ขายไอเดียขายโปรเจกต์ขายโครงการ กองทุนสุขภาพท้องถิ่นนะครับกปท.ก็เป็นกองทุนที่เอาไว้ใช้สร้างเสริมสุขภาพ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นคำสั่งให้ทำอะไรเป็นพิเศษฮะ เป็นกองทุนที่เปิดให้ท้องถิ่นได้ทบทวนสถานะสุขภาพความเจ็บป่วยของประชาชนในพื้นที่นะครับ แล้วก็วิเคราะห์กันว่าเอาเนี่ยแต่ละคนมีเงินแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีเงินหัวละประมาณ45บาท คูณจำนวนประชากรในบัตรประชาชนนะครับ ก็จะได้หัวเนี้ยมานะของสปสช.ก็มีก้อนหนึ่งแล้วท้องถิ่นก็ จะต้องร่วมลงทุนกันอีกครึ่งหนึ่งนะครับก็จะหยิบเงินจากก้อนนี้ มาทำโครงการสร้างเสริมสุขภาพได้นะครับ ก็ เข้าไปดูนะไป คุยนะครับกับผู้จัดการ กองทุนนี้นะครับ จริงๆก็เป็นกองทุนที่น่าสนใจเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยมีอิสระมากๆนะครับที่จะ หยิบเอาเงินก้อนนี้มาทำเป็นโครงการสร้างเสริมสุขภาพ ไป เรียกว่าอะไรล่ะไปสอบถามอยู่ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่งานเตรียมตัวตายจะเป็นมิติหนึ่งของการสร้างเสริมสุขภาพเขาก็บอกว่าเป็นไปได้สิเนี่ยมีตัวอย่างนะจาก กาฬสินธุ์นะครับเขาก็ชวนผู้ต้องขังทำสมุดเบาใจนะฮะ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะจริงๆก็รู้ข่าวนี้อยู่นะก็มาเช็คดูว่า ทางคนดูแลกองทุนเขาทราบข่าวนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ ดูว่า ทางกองทุนก็ประทับใจอยู่นะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ใหม่แล้วก็เป็นโครงการแรกครับที่ ทำงานสร้างเสริมสุขภาพกับผู้ต้องขังนะครับแล้วก็ ทำให้รู้ครับว่ามีอสม.นะฮะที่อยู่ใน เรือนจำด้วยก็ทำงานสร้างเสริมสุขภาพ ไปอบรมให้อสม.เนี่ยนะครับ ในเรือนจำเนี่ยครับเขาสามารถที่จะดูแล ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในเรือนจำได้นะครับ อันนี้ก็แสดงว่าทำได้นะทำได้แล้วอยู่แล้วนะครับแล้วก็เชิญชวนครับว่า กิจกรรม ไหนที่เป็นงานสร้างเสริมสุขภาวะ ผู้ป่วย สุขภาวะช่วงท้ายนะครับก็สามารถที่จะ ลองคุยแล้วก็ สอดแทรกเทมเพลตตัวอย่างกิจกรรมเข้าไป ที่ Facebook นะครับช่องทางติดต่อสื่อสารได้ ก็จะช่วยให้พื้นที่อื่นๆสามารถทำกิจกรรมนี้ได้ ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการเยี่ยมบูธนะก็คือ มีพกคำถามนะพกประเด็นผลักดันแล้วก็ไปทดสอบกับ ผู้จัดบูธนะครับเขาเนี่ยเป็นตัวจริงอยู่แหละนะฮะคือถ้าไม่ใช่ มาพนักงานใหม่เลยก็จะเป็นตัวจริงไปเลยนะครับ เพราะว่าคนทำงานตัวจริงเนี่ยจริงๆก็ใช้บูธใช้โอกาสเหล่านี้เนี่ยฮะ มารับฟังความเห็นมาเจอภาคีเครือข่ายนะครับแล้วก็ได้ไอเดียกลับไป ปรับปรุงพัฒนางาน อีกอย่างหนึ่งคนจัดบูธครับปกติก็จะจัดกันใน บูธเดียวบูธเนื้อหาใกล้เคียงกัน วันเวลาว่างๆคนว่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ <laughs> มาเดินถามเพื่อนๆได้ว่างานเป็นยังไงบ้างนะครับก็เป็นโอกาส ที่จะ แลกเปลี่ยนความเห็นนะฮะแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน แล้วก็เชื่อมต่อการทำงานได้ นะฮะก็มีอีกบูธหนึ่งนี่อันนี้ก็ไปฟังข่าวเขามานะครับ ก็จะเป็นบูธของกองสนับสนุนระบบสุขภาพปฐมภูมิเป็นกองใหม่เอี่ยมนะครับ พนักงาน มาเฝ้าบูธนี้ก็เพิ่งทำงานได้แค่ไม่กี่เดือนนะครับเพราะว่าเป็นกองใหม่เอี่ยมนะฮะ ถามเขาว่าทำอะไรอะ primary care ทำอะไรนะครับ ปรากฏว่าได้มา2ข่าวนะครับก็ข่าวแรก เรื่องว่าตอนนี้เขาก็ ผลักดันอันนี้อยู่นะ NCD ศูนย์ <laughs> ตั้งศูนย์อีกแล้ว ตั้งศูนย์ NCD ในชุมชนนะครับก็จะให้อสมเนี่ยเป็นผอ.ศูนย์ นะฮะมีงบมาให้ประมาณสักศูนย์ละ 70,000 บาท ไว้ซื้ออุปกรณ์นะฮะหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆ ในศูนย์เนี่ยเอาไปทำโครงการ ลด NCD นะครับลด NCD นี่คือ Non Chronic Disease นะฮะ โรค ไม่ติดเชื้อเอาใหม่ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นเบาหวานความดัน เบาหวานความดันอาจจะรวมมะเร็งได้ไหมนะฮะ น้ำหนักเกินเส้นเลือดในสมองตีบตันอะไรแบบนี้นะครับ ก็มาลดสิ่งนี้กันนะฮะไม่รู้จะ work หรือเปล่านะ แต่ว่าก็เป็นไอเดียนะครับของ ผู้บริหารระดับสูงระดับรัฐมนตรีครับสั่งการลงมาว่าจะต้องมีศูนย์อันนี้ทุกๆตำบล นะครับ ก็ น่าสนใจว่ามีศูนย์อันนี้ แล้วจะช่วยลดโรคนะฮะลดการใช้ยา ได้หรือเปล่านะครับ แรงบันดาลใจก็คือโรงเรียนเบาหวานวิทยา ซึ่งทำอยู่ที่ภาคอีสานนะครับแล้วก็ เรียกว่าอันนี้แหละโมเดลต้นแบบที่ถูกขยายผลไปทั่วทุกแห่งทุกพื้นที่ทุกตำบลนะครับโอ้โหนะก็ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าศูนย์ NCD นี้นะจะมา แบบ ยั่งยืนไหมนะครับหรือว่ามาแบบ ไปมาเร็วไปเร็วเคลมเร็วตามนโยบายรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ระหว่างเดินก็เนาะเจออีกอันนึงฮะเป็น เรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือ คณะกรรมการ อภิบาลระบบในระดับเขตสุขภาพอันนี้ก็มีนะ <laughs> จากสช.นะครับอันนี้ก็เรียกว่าอะไรล่ะ อภิบาลระบบคือ การทำงานร่วมกันเพื่อสร้างเสริมสุขภาพนะครับ มันก็มี ความจำเป็นอยู่บ้างนะครับที่จะต้องรวบตั้งวงประชุม คนทำงานหน้างานหรือคนทำงานผู้นโยบายนะครับที่เป็น ผู้บริหารต่างๆข้ามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เพื่อที่จะมาคุยกันแล้วก็วางแผนกันครับแล้วก็มาติดตามงานกันว่าเป็นยังไงบ้างในการทำงาน ตามนโยบายให้ลุล่วงไป สุขภาพดีไม่ใช่แค่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเท่านั้น ต้องหลายกระทรวงและต้องทำงานร่วมกันได้นะครับ คณะกรรมการนี้ก็มีเต็มไปหมดเลยครับเช่นคณะกรรมการ พัฒนาคุณภาพชีวิต ในระดับพื้นที่ นะฮะตัวย่ออะไรก็ไม่รู้นะ คณะกรรมการสนับสนุนการถ่ายโอนชื่อนี้ผมก็คงจะผมก็จำชื่อจริงไม่ได้นะเนี่ย นะฮะแล้วก็มีอันนี้ฮะคณะกรรมการ พัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อประชาชน นะฮะอันนี้เป็นระดับเขตสุขภาพ คือบางระดับเนี่ยเอาระดับตำบลนะบางระดับเป็นอำเภอเช่น คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอมีนายอำเภอเป็นประธาน นะฮะ แล้วก็อันเนี้ยระดับพื้นระดับเขตสุขภาพเลยคือหลายๆจังหวัดนะกลุ่มจังหวัดเอามารวมกันนะเพื่อที่จะ ประสานการทำงานด้วยกันนะครับ แล้วมันยังมีคณะกรรมการแบบนี้อีก ในประเด็นสุขภาพต่างๆนะฮะเช่นคณะกรรมการสุขภาพจิต ในระดับพื้นที่ไหมน่าจะมีนะหรือเนี่ย108นะฮะเกี่ยวกับคณะกรรมการแบบนี้นะครับ ก็จะได้คำถามอันนึงที่น่าสนใจนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว คณะกรรมการเหล่านี้มันเยอะไปไหมนะครับ อันที่สอง ถ้าจะให้ มัน work จริงๆระดับไหนที่ work สุดในประเด็นสุขภาพไหนนะครับ อันที่สาม ถ้าจะลงทุน มันควรจะมีสักกี่คณะนะครับ เพื่อที่จะให้การอภิบาลระบบนี้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดจริงๆไม่ทำงานซ้ำซ้อน หรือว่าประชุมไม่มีประสิทธิภาพเช่นคนมาไม่ครบนะฮะ ก็เคลื่อนไม่ได้องค์ประชุมไม่ครบหรือว่าข้อมูลไม่แน่นก็ไม่นำไปสู่การทำงานหรือแม้กระทั่งเรื่องนี้ ประชุมมากเกินไปงานไม่เคลื่อนอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกนะครับ ยังไม่ได้มีใครศึกษาเรื่องนี้จริงจังมั้งนะฮะว่า body ของการขับเคลื่อนนโยบายในระดับพื้นที่ ควรจะต้องมีอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ได้มาจากการ ติดตามถามไถ่นะไม่ได้ไปอ่านในบอร์ดนะครับ นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ช่วงบ่ายครับก็ไปเจอกับนี่ทีมนะฮะทีมต่างประเทศ ก็เป็นทีมที่ทำเรื่องนี้เรื่อง การสร้างนโยบายอย่างมีส่วนร่วม จากประชาชนนะครับ จากเนี่ยพื้นที่นะครับก็เป็นมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติโลกที่ประเทศไทยนำเสนอ แล้วก็ได้รับการรับรองเป็นมตินะครับเมื่อ ปีที่ผ่านมาที่ WHA เขารับรองให้นะครับก็ ทางสช.ประเทศไทยในฐานะที่เป็นผู้ ชงประเด็นก็ติดตามเรื่องนี้ต่อนะครับ ก็มีคุยกันเรื่อง case study ต่างๆนะครับแล้วก็เชิญคนทำงานนะฮะที่คล้ายๆกันที่สนใจประเด็นนี้ครับ มาประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็ ขอเชิญมาดูงานมาร่วมชมงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ แล้วก็เชิญมา อะไรล่ะ ร่วมลงพื้นที่นะครับในประเด็นที่มัน เป็นตัวอย่าง ที่จับต้องได้นะก็ลงไปพื้นที่พอช.นะครับ เป็นภาคีเครือข่ายแล้วก็เป็นโมเดลของ กลุ่มชุมชนที่รวมตัวกันเพื่อที่จะทำงาน สร้างเสริมคุณภาพชีวิต ซึ่งไม่ใช่เฉพาะสุขภาพเท่านั้น แต่เป็น เรื่องหลายๆเรื่องที่มันรวมๆกันนะฮะในกรณีนี้เป็นชุมชนประชาร่วมใจหนึ่ง นะครับที่เจอปัญหาถูก ย้ายที่อยู่นะครับเพราะว่าที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นที่ริมคลองแล้วลุกล้ำเข้ามาในแม่น้ำนะฮะ ชาวเมืองก็ไม่พอใจเพราะคิดว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุของน้ำท่วมกรุงเทพนะครับ ก็เลยอย่างนี้ ก็มีประเด็นแล้วว่าจะต้องย้ายที่นะครับทีนี้การย้ายที่ที่มีประสิทธิภาพ ก็จะต้องย้ายแบบชุมชนเข้มแข็งนะครับก็คือ การรวมตัวกันแล้วก็สำรวจความต้องการสำรวจ เงื่อนไขของชุมชนที่จะถูกย้ายถิ่นนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะ ย้ายที่อยู่มาที่ใหม่ได้ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่อยู่ไกลจากเดิมนะครับแล้วก็ ย้ายมาแล้วไม่พอดีขึ้นด้วยชีวิตดีขึ้นด้วยนะครับ เช่นได้บ้านใหม่ นะฮะที่แข็งแรงค่าเช่าไม่แพง มีสหกรณ์ที่ช่วยบริหารจัดการค่าเช่าให้มัน มีประสิทธิภาพนะครับก็คือ ลูกบ้านจ่ายค่าบ้านครบนะ สหกรณ์ก็ตามเก็บได้อย่างพอเพียงที่จะเอามา ชดใช้ภาครัฐที่ทำโครงการย้ายถิ่นฐานให้ได้นะครับ ก็เป็นหน้าเป็นตาของผอช.แล้วก็หน้าตาของพม.ที่สามารถที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิต สร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยแล้วก็งานสุขภาพก็มั่นคงด้วยนะครับ เพราะว่าย้ายกันมาเป็นชุมชนมันก็เกิดความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ช่วยให้คุณภาพชีวิตดีนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ชุมชนนี้ก็ลงข่าวนะครับ ว่าเป็นชุมชนที่สวยงาม ย้ายชุมชนมาแล้วสิ่งแวดล้อมดี น้ำสะอาดไม่เสียนะครับสามารถจัดบริหารจัดการชุมชนของตัวเองได้มีเรื่องเล่าที่ดีมีเรื่องเล่าที่ดี นะฮะเป็นที่เชิดหน้าชูตานะครับของหน่วยงานเหนือ นะของผอช.ก็ดี ของพม.ก็ดีนะครับก็ทำให้ความหมายองค์กรนะที่ทำเรื่องนี้เขามีความหมายตอบได้ว่า มีองค์กรเราไปทำไมนะครับ ไปร่วมเข้าพื้นที่นะครับฟังผู้นำชุมชนแล้วก็ ชื่นชมนะครับ รวมทั้งคนที่จัดทริปด้วยนะที่ใช้ พละกำลังเวลานะครับการประสานงานมากมายเพื่อให้ เราได้เข้าถึงความรู้นะคนตัวจริงหน้างานนะครับแล้วก็ตัวอย่าง ซึ่งคงไม่เป็นเพียงแค่ หนึ่ง ในชุมชนเข้มแข็งนะฮะแต่ว่า ก็เป็น ตัวอย่างที่เป็นความรู้สามารถที่หยิบเอา บางเรื่องที่เขาจัดการได้ดีแล้วไปเล่าต่อนะครับหรือว่าเป็นที่ศึกษาเรียนรู้ดูงานต่อไป ให้กับชุมชนอื่นเราก็เห็นจริงๆว่า ของจริงนะฮะในการทำงาน เปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตเนี่ยก็คือการรวมกลุ่ม สร้างอำนาจต่อรองนะครับใช้ข้อมูล แล้วก็แสดงสัญลักษณ์ว่าเข้มแข็งนะครับ ก็จะสามารถที่จะระดมทรัพยากร ระดมกำลังสร้างความสามัคคีนะครับ พอภาพแบบนี้ที่มันมีกำลังเข้มแข็งขึ้นนะฮะความช่วยเหลือการสนับสนุน ก็จะตามมาจาก ภาคราชการและภาคเอกชนนะ <laughs> ที่ก็จะ เรียกว่าอะไรอ่ะคือมันเป็นวงจรแห่งความเข้มแข็งอ่ะพอพื้นที่เข้มแข็ง มีผู้นำที่ชัดเจนนะฮะ มีเอกภาพนะแล้วก็มีการบริหารจัดการตรวจสอบที่ดี ก็จะเป็นที่ที่คนอยากจะสนับสนุนนะครับ ประมาณนี้สำหรับการศึกษาเรียนรู้ในงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติในวันนี้นะครับก็ เอาความรู้มาฝากกันครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับฟัง episode นี้ครับพบกันใหม่ episode หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ